โอ้ มื้อนี้ต้มมาม่ายามเดึกพี่น้อง ต้มมาม่าพี่น้อง โอ้ หมุนเลยนี่มาม่าเราพี่น้อง ปากแหบมาเลย มื้อนี้ต้มมาม่าแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เลิกแล้วพี่น้องกำลังเลิกโอมานี่ งับไปก่อน เป็นมาม่าแห้งพี่น้อง นี่เหยื่อมันเนาะพี่น้อง นี่ก็เอาเหยื่อใส่บัดนี้ สองห่อเลยบัดนี้ เมื่อยแฮง แล้วก็คนบัดนี้พี่น้อง เป็นมาม่าแห้งพี่น้องเอ้ย คนให้เข้ากันบัดนี้ คนเข้ากันได้พี่น้อง เทใส่จานเลยบัดนี้ สองห่อพี่น้องสองห่อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็ยามดึกพี่น้องเอ้ยยามดึก เฮ็ดคลิปมีแต่ยามดึกพี่น้อง กำลังเลิกงานมานี่ก็สี่ทุ่มแล้วพี่น้องคันเป็น คือบ้านบ่าวตุ้ยเนาะก็ประมาณอยู่สิบโมงแลงเนาะพี่น้อง เขานอนเบิดแล้วพี่น้องหิวข้าวมื้อนี้ก็เลยต้มมาม่า ก็ต้มมาม่านี่ก็มาม่าแห้งเนาะพี่น้อง ก็สิมีไข่ ลูกชิ้นเนาะนี่ก็ ลูกชิ้นทอดพี่น้อง นี่ก็มาม่าแห้งเราพี่น้องผักเราก็ ผักกับแกล้มเราก็หลายอย่างพี่น้องก็ สลัดก็มีเนาะบักถั่วก็มีพี่น้อง ถั่วบักแตงพี่น้องมีเบิดแต่ว่ากะกระถาดมันน้อยพี่น้อง นี่ก็กะกะปิเราพี่น้อง มามาพี่น้องมา มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมากิน ต้มมาม่ายามดึกพี่น้อง ยามดึกแล้วพี่น้องเอ้ยเขานอนเบิดแล้ว บ่าวตุ้ยนอนบ่ได้พี่น้องหิวข้าว มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม กินยามดึกนี่แซ่บไปเบิดพี่น้อง กะปิพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย คุยกะปิพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยกะปิ อืม แซ่บๆพี่น้อง กินยามเดึกพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังปรุงจากหม้อมาใหม่ๆใส่เลย ลูกชิ้นเราก็มี สองอย่างพี่น้อง อ๋อมีสามอย่างพี่น้อง มีลูกชิ้นเนื้อ มีลูกชิ้นเนื้อหมู นี่ก็ บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าแซ่บ กินยามเดึก อิหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไข่ต้มเราก็มีสองหน่วยพี่น้อง คันได้แกมกะปินี่พี่น้อง แซ่บสุดใจเลยพี่น้อง กินยามเดึกนี่ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปนี่ก็มีแต่กินของราคาถูกๆพี่น้อง ยามกลางวันบ่ค่อยว่าง มาม่า มาม่าแห้งพี่น้อง มาม่าโอเค กินข้าวกันพี่น้อง อืม สุกคือกัน สุกแห้งไปพี่น้อง โอ้ย อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินบ่ค่อยได้หลายพี่น้อง มาสองห่อพี่น้อง เหลือน้อยเดียว เหลือก็หลอกแดก จะได้กับ คลิปเอ่อคลิปนี้ก็กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ คันบ่มีบ่มีพี่มีน้องบ่มี เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนบ่าวตุ้ยก็คือสิบ่มาถึงทุกวันนี้เนาะก็คนติดตามก็เพิ่มขึ้นเนาะก็ตอนนี้ก็ได้รับ ซองแล้วเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะถึงว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ไสก็แล้วแต่ อยู่ประเทศนอกก็หลายประเทศเนาะก็เว้ามาก็บ่ถูกดอกพี่น้องจั่งใดก็บ่าวตุ้ยก็ขอขอบคุณเนาะเพราะว่าคันบ่มี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนก็คือบ่มาถึงทุกวันนี้ในคลิปนี้เนาะก็กินง่ายๆพี่น้องก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ของบ่าวตุ้ยสบายดี